ฝนฟ้าคะนองยังคงเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังในประเทศไทยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่าอากาศในประเทศยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสทำให้มีลมแรงมากขึ้นนี่เป็นผลจากมวลอากาศเย็นแรงจากประเทศจีนเข้ามาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและทะเลจีนใต้ในวันนี้ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางของประเทศทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่เหล่านี้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ควรดูแลรักษาสุขภาพอย่างดีในระหว่างสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามันกรุณาระมัดระวังในการเดินเรือคลื่นลมในพื้นที่นี้มีกำลังปานกลางแต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งสามารถส่งผลต่อการเดินเรือได้ และนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจพายุโซนร้อนฟงวองที่อยู่ในบริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวันมีแนวโน้มจะเคลื่อนไปทางจังหวัดโอกินาวะในประเทศญี่ปุ่นในวันนี้แต่พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยถ้าคุณมีแผนเดินทางไปยังพื้นที่เหล่านี้โปรดตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าว พยากรณ์อากาศวันนี้ของประเทศไทยตั้งแต่เช้าถึงเย็นมีข้อมูลเฉพาะที่ละเอียดสำหรับแต่ละภาคของประเทศตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจนถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในแต่ละภาคมีข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิต่ำสุดและสูงสุดความเร็วของลมและคลื่นทะเลซึ่งสามารถช่วยให้คุณเตรียมตัวและระมัดระวังได้อย่างดีโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกรมอุตุนิยมวิทยา อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลอากาศก่อนออกเดินทางเพื่อให้มีการเดินทางที่ปลอดภัยและสบายใจคุณสามารถติดตามข้อมูลอากาศล่าสุดได้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาและอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการเตรียมตัวต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ